สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โนด้วยนะคะ เพราะว่าทางเราก็มาแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะ ซึ่งอัปเดตใหม่กันในทุกวันเลยนะคะ มีให้เลือกชมในทั่วประเทศเลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ค่ะ เนื้อที่ 200 ตารางวา เป็นบ้านใหม่พร้อมอยู่ แถมล้อมรั้วลวดหนามฟรีค่าโอนด้วยนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ใกล้ตลาดโรงเกลือสระกระโจม ข้างๆบ้านมีร้านค้าค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากโรงเรียนประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ใกล้แหล่งชุมชน พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ค่ะอยู่ที่ 1,250,000 บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่กว้างขวางถึง 200 ตารางวาเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเป็นของตัวเองอยู่นะคะ พื้นที่กว้างๆ ตัวบ้านได้บ้านใหม่พร้อมอยู่อาศัยแบบนี้นะคะ สนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ